สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง The DOWNED GIANT เป็นหนึ่งในซีรีส์ชุด Love Death and Robot ในปี 2021 กับเรื่องราวของมนุษย์ร่างยักษ์ถูกคลื่นซัดเกยตื้นบนชายหาด ผู้คนจำนวนมากจึงต้องรวมตัวกันเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง ว่าร่างเปลือยเปล่าที่ตาเห็นอาจเป็นยักษ์ที่สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ครั้งโบราณกาล เปิดเรื่องมาที่นักวิทยาศาสตร์ 3 คนนำทีมโดยสตีเวนเพื่อตรวจสอบยักษ์ไร้ชีวิตโดนพายุลูกใหญ่พัดเกยตื้นบนชายหาดเมื่อไม่กี่วันก่อน ชาวประมงและผู้คนในละแวกตื่นตระหนกกับสิ่งที่เห็น ไม่เว้นแม้แต่สตีเวนที่ผงะกับร่างเปลือยเปล่าในความสูงกว่า 200 ฟุต ไม่มีใครกล้าแตะต้องสิ่งมีชีวิตลึกลับเพราะเกรงว่าจะเป็นอันตราย จึงรอให้ทีมวิทยาศาสตร์มาตรวจดูให้แน่ใจเมื่อสตีเว่นเข้าใกล้มากขึ้น จึงประเมินได้ว่าน้ำหนักของมันอยู่ที่ประมาณ 80 ตัน หรือ 8,000 กิโลกรัม กลับกันด้วยสรีระที่ใหญ่กว่ามนุษย์หลายเท่าทำให้การคาดเดาอายุเป็นเรื่องยาก แต่แววตา จมูก และปากพอจะบอกได้ในเชิงของอารมณ์ ว่ายักษ์ตนนี้ค่อนข้างเจียมตัว และไม่ชอบก่อความเดือดร้อน อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากขนาดมหึมาของศพเปลือยเปล่าการดำรงอยู่ของมันต่างหากที่อยู่เหนือความคาดหมาย เมื่อเดินไปรอบๆก็เห็นว่าในอุ้งมือเต็มไปด้วยน้ำที่มีปลาแหวกว่ายระหว่างสตีเว่นสำรวจกายภาพของยักษ์เพื่อนร่วมงานที่ปีนขึ้นในบนลำตัวก็ส่งสัญญาณให้ฝูงชนรู้ว่าไม่มีอันตรายและสามารถเข้าใกล้ได้ ทั้งหมดจึงปีนป่ายและเหยียบย่ำบนร่างนั้นราวกับเป็นเรื่องสนุก เด็กๆวิ่งเล่นบนหน้าอกโดยไม่ได้แสดงถึงความเคารพสตีเว่นที่ไม่ชอบใจการกระทำเหล่านั้น จึงปลีกตัวออกมานั่งมองอยู่ห่างๆแล้วก็นึกในใจว่ามนุษย์เราสามารถมีความสุขบนความตายของผู้อื่นได้อย่างไร เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนคนที่เล่นกับยักษ์หนุ่มลดน้อยลงเรื่อยๆเพราะมองว่าไม่มีอะไรน่าค้นหาอีกต่อไป ร่างเปลือยเปล่าจึงกลายเป็นของเก่าที่ถูกหลงลืมตามกาลเวลา ต่างจากสตีเวนที่เฝ้าสังเกตการทุกวัน ความสนใจที่มีต่อยักษ์หนุ่มเพิ่มพูนมากกว่าเดิม กลับกันเหล่าเด็กน้อยยังคงลดทอนคุณค่าของเขา บ้างก็ใช้แผงอบของศพเล่นสไลเดอร์ บ้างก็ใช้หูเป็นเก้าอี้ บางคนถึงขนาดเตรียมการหั่นร่างออกเป็นชิ้นๆเพื่อนำส่วนต่างๆไปใช้ประโยชน์ก่อนเน่าสลายศพกลายเป็นสาธารณสมบัติร่างเปลือยเปล่าไม่ได้อ่อนเยาว์อีกต่อไป แต่กำลังเน่าเปื่อยจากการจมน้ำทะเลเป็นเวลานานเนื้อเยื่อได้รับความเสียหายจนบวมฉุเหตุนี้เองมันจึงถูกสัตว์กัดแทะจนผุพังถูกแมลงชอนชัยตามส่วนต่างๆในที่สุดสตีเวนก็มีความกล้าพอที่จะเหยียบย่ำบนร่างนั้นก่อนพบว่าแขนข้างหนึ่งได้ถูกตัดออกไปแล้วขณะเดียวกันกระจกตาก็ฝ้าฟางเนื่องจากถูกน้ำขังสตีเว่นเห็นเงาตัวเองปรากฏในดวงตานั้นเขารู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถยื่นมือช่วยเหลือร่างผุพังนี้ได้ วันรุ่งขึ้นแขนขาของศพโดนตัดไปจนเกือบหมดร่างขาวซีดถูกดูหมิ่นอย่างแรงจากน้ำมือมนุษย์เดินดินผิวหนังถูกพ่นด้วยสีสเปรย์แนวกราฟฟิตีนี่คือจุดจบของสิ่งมีชีวิตงดงามอย่างนั้นเหรอการโดนเหยียดหยามทำให้สตีเว่นรู้สึกว่ายักษ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเป็นมนุษย์มากกว่าตัวมนุษย์เองเสียอีกเนื่องจากเป็นฝ่ายถูกกระทำและดูอ่อนแอเกินกว่าจะตอบโต้ใครได้ เช้าวันต่อมาสตีเว่นรู้สึกโล่งใจยังบอกไม่ถูกหัวของยักษ์ถูกตัดออกจนไม่เหลือเค้าโครงของความเป็นมนุษย์อีกแล้วมันดีต่อใจของเขาที่จะไม่ต้องทนเห็นร่างเปลือยเปล่าถูกย่ำยีอีกต่อไปหลังจากนั้นเขาก็ไม่กลับไปที่ชายหาดอีกเลยกระทั่ง3 สัปดาห์ต่อมาสตีเว่นตัดสินใจกลับไปอำลาศพครั้งสุดท้ายที่บัดนี้สูญสิ้นความเป็นมนุษย์ถาวรเหลือเพียงแค่ลำไส้เน่าเปื่อยของสิ่งมีชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยสง่างามความสนใจที่ฝูงชนเคยมีต่อยักษ์หนุ่มจบลงแล้วกลายเป็นซากทิ้งขว้างที่ไร้การเหลียวแลไม่ต่างอะไรกับกองขยะที่รอวันย่อยสลายกลายเป็นโครงกระดูกทับถมและท้ายที่สุดก็กลับสู่ผืนดินหลายเดือนนับจากนั้นชิ้นส่วนของยักษ์กลายเป็นเครื่องประดับวางเกลื่อนไปทั่วเมืองย้ำเตือนให้รู้ว่ามันเคยมีตัวตนแต่ไม่ได้สำคัญกับมนุษยชาติขนาดนั้นวันหนึ่งขณะสตีเว่นปั่นจักรยานเขาสังเกตเห็นหัวกะโหลกของยักษ์วางทิ้งขว้างอยู่ชานเมืองในโรงละครสัตว์องคชาตของมันถูกแสดงโชว์และติดป้ายบอกว่ามันคืออวัยวะเพศของปลาวาฬซึ่งตอกย้ำให้เห็นว่ายักษ์ตนนั้นถูกปกปิดความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์สตีเว่นเชื่อว่าหากตัวเองตั้งใจค้นหาจริงๆก็จะพบทั้งตาจมูกหูและฟันอีกด้วยแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำเช่นนั้นเพราะชิ้นส่วนเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เขาลดทอนคุณค่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในความทรงจำของเขาได้เลยสตีเว่นฝันถึงยักษ์ผู้น่าสงสารบ่อยครั้งในฝันนั้นเจ้ายักษ์ฟื้นขึ้นมาและไล่เก็บชิ้นส่วนร่างกายที่กระจัดกระจายไปทั่วเมืองนำมาประกอบตัวมันเองเพื่อมีชีวิตอีกครั้งและกลับลงสู่ผืนทะเลบ้านเกิดเพียงหลังเดียวที่มันจากมาแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง The DOWNED Giant หนังไม่ได้สื่อให้เราเห็นถึงความจริงอันน่าขมขื่นของชีวิตมนุษย์ มนุษย์มีตัวตนและถูกจดจำได้ตลอดการดำรงอยู่ แต่หากพวกเขาตายไป เริ่มจากหลายวัน นานหลายเดือน จวบกระทั่งหลายปี ผู้คนจะลืมเขาคำถามคือตลอดการมีชีวิตอยู่ คุณสร้างสิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำมาไว้มากแค่ไหน ที่เมื่อคุณตายไปแล้ว พวกเขาจะไม่ลืมชื่อของคุณ ไม่ลืมว่าคุณเป็นใคร กลับกันหากคุณสร้างสิ่งเลวร้ายเอาไว้ ชื่อของคุณก็จะถูกจารึกให้คนสาปแช่งไปอีกนานแสนนาน The DOWNED Giant กำกับและเขียนบทโดยทิมมิลเลอร์ สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศ กับหนังภาพยนตร์ตัวเต็ม Love Death and Robot The DOWNED Giant โกยความหลอนจากเว็บ IMDb ไปได้ 7 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV